แต่ปาเจ๊กในมีป่าด้วยเจ็กแม่งอานนาบเลยรับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีใจกับผมผมและไผแล้วแดนเนียแล้วแ,แ,และไก่มากนะครับรวมถึงแจ็คนะครับแล้วก็รวมถึงคุณบีนะครับแล้วก็ยังมีคุณยิ่งจารมิตรอีกนะครับก็ดีใจกันทุกๆคนเลยนะครับต้วหน้าครับ การที่เราจะเพื่อนๆในใจนะครับต้องการถ่ายรูปวันนี้ยังไม่จบนะครับทางนี้มีหลายคนนะครับมีพ็อปมีพ็อปคนที่ยังยังไม่จบนะครับมีพ็ับด้านนี้นะครับยังมีพ็อปคนไม่จบเยอะนะครับยืมตัวไปถ่ายรูปได้ไม่ส่งบุ๊กนะครับไม่ส่งนะไม่ส่งมันจบแล้วแต่ไม่ส่งบุ๊กตามองกล้องไปถ่ายครับคุครับคุณนี่เป็นรุ่นอะไรครับของกล้องเดียว เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องงสองสามพูดอรไรเดียวฮะขี้เกียจเม่อมไม่นิ่มสิไม่นิ่มสิไม่นิ่มของอพูดอะไรอย่าูกอย่าง

ไปอยู่ตรงน้ให้เง้ยไปได้แล้วเว้ยเอาหยิบเข้ามาใครไม่รู้จริงนะเนีอะเงี้ยหยิบมาหยิบ่าเงี้ยสวยได้ไงได้แค่นั้นแหละว่ะไอ้ป๊อปมึงได้แค่นั้นจริงกูทำให้มึงดีกว่านี้ไม่ได้ละไอเลิกเลิกรูกอ่ะมีตุนด้วยอ่าเนิ่งจองเจนแล้วเนี่ยลองมีแมงนะเดี๋ยวถ่ายเห็นแมงครับ มามาเบนมาเฮ้เฮ้เต้นถ่ายมุมนี้ด้ยลองเลย้ลอกคมเต้นเลยขัเื่อนเป็นคัมถือถือตองไหมอย่างี้นะแค่ถ่ายกันถ่ายครับอโบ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 เนาะหาหาอยู่เยอะเยเยอะเลยไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้แจนใช้ไงวะไหนน้องรหัสไหาหาดเพราะว่าอะไรใส่ด้วยได้ไหมเนย มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเป็นสาวให้พาให้ชีวิตกูการสวนแก้วเลย